ผมเข่าเป๊ะ
โอ้ค่ะ เป็นนิมิตดีๆเลยตลอดเลย
ตลอดครับว่าถ้าฝันเห็นสิริพรอยู่ในเลขผมเข่าโลด
อืม
บัดนี้ผมก็เลยหิวนะ
ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็มีโอกาสได้ที่มาที่บ้านของพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับผมเพื่อจะมารับฟังแนวทาง ตัวเลขจากพี่ โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านพี่โอมเราก็ได้เข้ามาที่บ้านพี่โอมแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ข่าวว่าปู่แปดศอกท่านให้โชคมาหลายงวดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของโอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับหมอลำ อุดรธานีนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่ เวียงวังของพี่โอมคะนองศักดิ์แล้วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็คือปู่ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผมสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่โอมนะครับ
พี่น้อง FC มาอยู่ บ้านพี่โอมนี่ละหมองที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่โอมเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำเพิ่นดัง เพิ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกครองเพิ่นก็คือ ปู่อยู่หม่องนี้ละจ้ะเพิ่นนับถือก็คือว่าปู่แปดศอกเนาะจ้ะเนาะปู่แต่
ผู้โบราณ
ปู่โบราณปู่ตะกกตะเข้าบัดนี้เฮามาถามพี่โอมนำกันเนาะค่ะว่า เพิ่นได้มาจังใดแล้วปู่เพิ่นเป็นจังใดมาให้เฮ็ดเห็นจังใดจังซี่เนาะสวัสดีค่ะพี่โอม
ครับสวัสดีครับพี่โอมครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ่า
วันนี้ไม่สะดวกให้เห็นหน้าก็ขอโทษหลายๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวครับผมกับปู่นี่คือ
ครับ
แตะกอนนี่ผมได้อยู่ทีครับเพิ่นมาเข้าฝันนั่นแหละ บอกว่าไปเอาเพิ่นขึ้นมาให้แน่ก็เลยไปเอาเพิ่นขึ้นมาครับ เป็นกระดูกครับผมแล้วก็เป็นกระดูกแล้วก็มีหลายอย่างอยู่ในกันน้ำกันได้ขึ้นมาปุ๊บเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเลยครับนับตั้งแต่ได้เพิ่นมา ปีแรกครับถือเลขทั้งปีเต็มเต็ม ซื้อเล่นๆก็ถือจมมามื้อนี้บ่มีโตซื้อปุ๊บก็เข้าฝันโลดแล้วปู่องค์นี้เพิ่น คล้ายๆมีตัวตนจริงๆเลยคือคนนี่แหละครับ เวลาผมบ่อยู่เพิ่นก็สิย่างเลาะบ้านย่างให้คนเห็นคนซองก็มาก็สิเห็นผู้เฒ่าย่างใส่จงกระเบนย่างใส่ผ้าสโลง ย่างให้เห็นหมอลำมาอยู่กะลูกน้องก็เห็นทุกคนเลย ไปถามหมอลำลูกน้องเก่าผมทุกคนก็จะบอกว่าบ้านพี่โอมน่ะมีปู่จริงๆย่างออกมาอีหลี เป็นตัวเป็นตน
เห็นแบบบ่ฝัน
บ่ได้เห็นกับฝันครับย่างออกมาเลย
เห็นเป็นโตเลย
อืม
ครับคันลุกมาเหี่ยวก็เห็นเพิ่นอยู่นี่ หรือลุกมาย่างเล่นก็เห็นเพิ่นย่างซักแม่นเท่าอยู่นี่ก็พากันแล่นโลด ครับหรือไม่เปิดประตูเข้ามากันโอมบ่อยู่เพิ่นก็ยืนรัดอยู่หั่นโตตลกคนหนึ่งเกือบเป็นบ้าตายเลยบอกว่าตั้งสติดีๆผมว่าตลกคนนั้น แกไปเกาหลีแล้วล่ะมื้อนั้นผมพามาตุลาเลยให้โตตลกกระเทยคนนั้นเป็นคนมาเปิดประตูหัวพอดีเปิดประตูปุ๊บย่างเข้ามาบ้าน ก็เห็นเพิ่นยืนอยู่กันแล่นขึ้นรถห้องเลยครับทันทีเลย
อื
เห็นเพิ่นยืนเพิ่นว่าเพิ่นเฝ้าบ้านไว้แต่เพิ่นเข้าในศาลเพิ่นว่าท่านประมาณนี้ล่ะหรือไม่
ม
อืม
เพิ่นก็เสียให้นางคนนั้นเห็นว่า ปู่อยู่นี่นะห้ามเฮ็ดอิหยังที่บ่ดีจังซี่ประมาณนี้แหละ
อืมเพิ่นมาคุ้มครอง
อืมเพิ่นรักษาบ้านเนาะ
ค่ะ
เท่าเดี๋ยวนี้ครับเพิ่นให้โชคมาตลอดครับผมมาเอาน้ำเพิ่นบ่ผิดหวังจักเทื่อ มีอาจารย์หลายองค์มาเอาอยู่นี่อยู่แต่ว่าสัญญาว่าสิมาบริบัติปัฏฐากก็บ่เห็นมาผมก็เลย บ่ให้มานะครับผม
อืมคือว่าพี่โอมอยากจะสร้าง
อืม
ครับอยากเฮ็ด
ให้ปู่ใหม่เหรอครับ
อยากสร้างให้เพิ่นใหม่
ครับ
สิตัดกอไผ่ออกจากครึ่งหนึงให้เพิ่นดีๆแต่เพิ่นมักแบบนี้ล่ะแต่ให้กอไผ่ออกครึ่งหนึงสินะ
คัน เฮาขอโชคนำปู่จั่งซี้เฮาจะ เฮ็ดแบบใดค่ะพี่โอม
คันอยากคันนั่นก็ต้องเอาปู่มานั่งให้เพิ่นเข้าร่างปู่เลยผู้ใดที่มานั่งเข้าร่างปุ๊บเพิ่นสิบ่บอกปัญหาเพิ่นสิบอกเป็นโตครับผม
อืมส่วนมากจะเป็นร่างทรงมาเอาว่าง่าย
ส่วนมากเป็นโตเลยปู่นาคเชษยาตอนนั้นบอก55กักบอกก็ออก55ก็บอกว่า55เด้อลูกเด้อ 55ก็แค่นั้น
อื ม
ก็ได้55ครับ24ก็ได้24ครับจังซั่นล่ะครับ
อื ม
50กะลำหัวเดียว01 0เอิ้นกะลำหัวหนึ่งก็05ก็แค่นั้นครับผม ก็ได้05เป๊ะจังซี่โลด
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดค่ะพี่โอม
งวดที่แล้วนี่เพิ่นบ่ทันได้ให้ครับ
ครับ
ยังบ่ทันเข้าฝันงวดที่แล้วมีตั้งแต่ ไอ้นาคีไปเข้าฝันครับผม
โอ้อยู่นี่มีภูมิพญานาคพร้อม
มีนาคีนี่ นาคีกับพญานาคแต่ก็แสดงให้คนเห็นเพราะว่า
อืม
เจ้าภาพสิมาจ้างหมอลำมือหนึ่ง เพิ่นมาจอดอยู่ประตูโขงประตูหน้าบ้านนั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยมาพีซองหาว่าขนองศักดิ์อยู่บ่ เห็นตาพญานาคเล่นสาน้ำตามอยู่
โอ
เล่
้
อืม
นงวยงายงวยงายงวยงายอยู่เพิ่นก็ ถอยรถออกเลยครับ ถอยรถเพิ่นเลยโทรศัพท์ไปบอกว่า โอ้ ผมก็น้องศักดิ์บ้านเจ้าจังซั่นจังซี่รับโทรศัพท์กันแน่มื้อแลงก็สิเล่าสู่ฟังเพิ่นก็เลยเล่าสู่ฟัง บัดนี้ น้องฮักนี่ตอนเลขออก272น้องอยู่กรุงเทพน้องฮักบ่เคยมาบ้านหลังนี้จักเทื่อ
ครับ
ฝันว่ามาบ้านหลังนี้มีพญานาคกับปู่ พญานาคเต็มเฮือนอยู่องค์สีเขียวงามแล้วก็ว่าอยู่กับโอมนี่มาหลายพันปีแล้วเฝ้าโอมอยู่นี่ตลอดไปสิมาทำลายพญานาคยังบ่ได้ แล้วปู่พญานาคก็เลยบอกในความฝันนางคนนั้นว่า 272ครับ
อ
ก็ออก
อืม
ืม
ตรงๆครับ
โอ
ออกสาม้ตัว
ใช่ตรงๆน้องเขาก็รวยส่งเงินไม่ใส่
ครับ
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นงวด272ออกไปแล้วผมก็มาเข้าเพิ่นก็มาเข้าฝันผมบัดพญานาคเก้าเศียรเด้
อืม
ผมก็ตีเป็น597นะครับ
อืมแสดงว่าพี่โอมได้โชคอยู่ตลอดได้นี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขเข้าแทบทุกงวดที่ได้นี่
ครับ ครับ ตอนเลขออก422โอมฝันว่าเงื่อนโอมเป็นบ่อลงไป บึดหนึ่งหัวพญานาคพุ่งขึ้นมาโอมยางลงไปเล่นพญานาคค่ายทองคำไหลเรื่อยๆๆออกผมเอายังไปตรงเอาแล้วก็มีพระองค์หนึ่งพุ่งขึ้นมาเป็นพระคนชื่อว่าโอมพะนะ
อืม
ปู่โอมขึ้นมา
อ๋อ
ปู่โอมขึ้นมาก็เลยมา บอกว่าสิขึ้นมาซอยแล้วเด้อสั่น บ้านเลขที่242มันก็ออก422หั่นเด้
อืมค่ะ
อื ม
บ้านเลขที่พี่โอม
พี่โอมมีเส้นเนาะค่ะฝันแม่น เอาคันแนวนี้สิบ่ได้ตามพี่โอมบ่เนาะค่ะงวดนี้
อ๋อ FC จะได้ตามพี่โอมเนาะ
เฮาสิได้ตามพี่โอมเด้อค่ะ FC จับตาพี่โอมไว้เพิ่นได้มาแทบทุกงวดนี้แอดมินเพิ่งรู้นะคะนี่
เป็นครั้งแรกครับที่ได้มา
นึกว่าแม่นพี่โอมจะ ล่ำได้อย่างเดียวเนาะค่ะโอ้เพิ่นมีเส้นพร้อม
มีเส้นด้านนี้อาศัยโชคด้านนี้มาตลอดครับ
อ้าโถบ่ฮู้มา
อืม
ปู่เพิ่นสิสลับกันบอกสลับย้ำสลับกันบอกอยู่จังซี่ล่ะ
ก่อน
งวดเมื่อกี้นี่กลับมาฝันว่า
อืม
เลขในหอยมีอัน307มาเบิ่ง307บัดที่นี่บัดเอาเลขเสียง07ก็เลยฝันว่าได้ผู้ชายมากอดลงข้างล่างใต้แม่น้ำบาดาล ก็เลยเอาอวัยวะเพศรับให้จับคันได้จับอวัยวะเพศชายน่ะเลขจอก17พันว่ามันเป็นโตเก่า
อื ม
โอ
ก็เลย้บ่ใส่ใจหลังจากบ่ใส่ใจคืนนั้นบ่ใส่ใจเลข17ที่นี่ผมก็เลยฝันเกี่ยวไปบ้านเศรษฐีนี่คนหนึ่ง บ้านเศรษฐีนี่คนนั้นบ้านเลขที่ 29ผมก็เลยฝันว่า
เออ
จัดโต๊ะกินอยู่เฮือนเพิ่นแล้วก็มีทองหอยเต็มเฮือนเพิ่นอยู่ ก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าบัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งในความฝันแต่งจงกระเบนมาบอกว่าให้ปิดประตูด้านหลังบอกแม่ปิดประตูด้านหลัง
ครับ
ประตูด้านหลังนะมีเลขบ้านเลขที่29ติดอยู่ประตูเมืองเกิงอยู่พี่น้องเอ้ย
ป๊าดได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับหลัง
<chuckles>
ป๊าดพี่โอม
จากนั้นแม่เพิ่นมาเพิ่นก็มาหายใส่ว่าบ่ได้ซื้อ
ค่ะอ๋อค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าบ่เสียใจเพิ่นถามมาถามความฝันอีกเทื่อนึง จากผมเท่านั้นล่ะครับ
อืม
ค่ะ งวดนี้จะขออนุญาตพี่โอมนะคะเนาะถ้าเกิดว่า
งวดนี้ฝันอยู่ดิสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังเด้อ
ฝันอยู่บ่ โอเค
เอ้าฝันแล้วบ่ค่ะ
งวดนี้ฝันว่า อันที่แรก เพิ่นมาซ้ำในความฝันกระซิบแต่บัดนั้นเจ้าก็สิตัดต่อไปคลิปใหม่สิบอกดอกมันบ่ทันไกลเนาะ
ครับ
ค่ะให้พี่โอมมั่นใจก่อน
หลังจากนั้นมื้อก่อนนี่โอมไปนอนอยู่บ้าน นายใหญ่บ้านนายตำรวจใหญ่
ค่ะ
บ้านนายตำรวจเป็นบ้านเรือนไทยเด้ โอมก็เลยฝันว่า โอมนี่ไปล่ำเป็นเวทีเก่าเวทีเก่าสมัยมุเจ้าเป็นเด็กน้อยนึกออกไหม
ค่ะ
ครับ
เวทีอยู่น้ำวัดเท่าน่ะ
ค่ะ
ครับผม
โอมเลยแต่งตัวอยู่เทิงหันมี
ค่ะเป็นนิมิตที่ดีเลยตลอดเลย
ตลอดครับว่าถ้าฝันเห็นสิริพรอยู่ในเลขผมเข่าโลด
อืม
บัดนี้ผมก็เลยหิวน้ำผมแต่งตัว
อืม
ผมก็เลยใส่เด็กน้อยผู้ชายบักหลาไปซื้อน้ำให้แน่ บัดนี้ ไอ้เด็กน้อยคนนั้นก็เลยว่าน้ำอยู่นี่เขาขายแก้วละเท่านี้ดิว่าซั่นเออเอาเท่านี้ก็เอาเงินไปซื้อนั่นล่ะ
อืม
เกินนั้นก็บ่ขายหลุดนั้นก็บ่ขายมันวางสิล่ะครับ
อืม
เดี๋ยวเขากระซิบทางกัน ไอ้
เบิกทรัพย์หน้าคีค่ะ
YouTube มาเด้อครับ
ครับ
ทางแอดไป
ว่าตัวใดเดี๋ยวผมสิบอกทางหลังไม่เพิ่นให้เพิ่นบอกดอกเนาะ
ให้
ครับเอาชัวร์ๆก่อนเนาะพี่
ค่ะค่ะเอา ชัวร์ๆ
ครับให้มัน
โอมเนาะ
ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ชัวร์ๆก่อนแล้วก็บอกกัน
ครับเดี๋ยวเรามาติดตาม
ค่ะมา
พี่โอมเนาะ
ตามพี่โอมเด้อค่ะบัดนี้
พลาดงวดเดียวเท่านั้นล่ะ
อ
อืม
มิกี้นี่
คืรับ
ม
ได้แต่สามตัวเลยแม่นบ่ค่ะพี่โอม
ใช่
อืมเขาแต่สามตัวเนาะค่ะเนาะ
อืม
งวดมิกี้เนี่ยแค่ กับว่าแม่นพลาดเนาะเพียงแต่ว่า ผมให้แม่เศรษฐีซื้อแม่ผันบ่ซื้อ
ครับ
ที่ว่า29น่ะ แม่แล้วว่าเลข29ได้ลูกบ้านเลขที่แม่ซื้อเด้อโอมสิบ่ซื้อ
อืม
ครับ
บัดนี้ปู่พญานาคอยู่นี่ก็เลยเครีย
อืม
ดโมโหอย่างคัก ก็เลยเครียดว่าโอมนี้บ่ซื้อเลขเป็นหยังบ่ซื้อเอาปู่ให้แล้วเป็นหยังก็โยนฟองน้ำให้คนอื่น
อื ม
เจ้าของอยู่ในน้ำเพิ่นก็เลยไปเข้าความฝันร่างทรงคนหนึ่งปู่คนหนึ่งปู่คนนั้นก็เลยมาคุยให้เมื่อวานเมื่อก่อน
ค่ะ
ว่าขอโทษขอโพยต่อไปนี้สิซื้อ
อื
โอมต้องซื้อน้ำ
อืม
มค่ะพี่โอมพลาดเนาะค่ะ
เพิ่นให้โอมซื้อน้ำเจ้าค่อยืได้เลขค่อยสิเข้า
อ ม ครับ
งวดที่แล้วฝันได้29กับ17แต่ว่าพี่โอมบ่ซื้อ
อือฮึ
พี่โอมพลาดให้คือว่าให้ผู้อื่นเขาซื้อ แต่ว่าเขาบ่ซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้เสียดายเนาะค่ะก็ถือว่าเขาเด้ค่ะพี่โอม
เพิ่นสัญญาว่าซื้อแล้วเพิ่นสิให้ แม่น
ทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะพี่โอมก็
แม่นถือว่าเข้าครับถือว่าเข้าเลขตัวนี้เพราะว่า
บ่ถือว่าพลาด
มันตรงกับเลขที่ปู่เสมาเอาเมื่อวานเมื่อก่อน
ครับ
ที่ว่านั่งแต่หน้าคู่สิริพร
อื
ครับ
นั่นแหละเลขมันตรงกัน
ม
อืมพี่โอมมั่นใจมากแล้วเนาะ
ค่ะเราจะมาลุ้นกับพี่โอมเนาะค่ะ
ใช่ที่ยื่นเงินให้ไปซื้อของเขาบอกว่าแก้วละเท่านี้นะเด็กคนนั้นพูด
อื
โอ้
ม
นั่นแหละ
ครับเดี๋ยวเรามารับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรครับหมอลำชื่อดังแล้วนะครับ พี่โอมนี่เป็นคนมีเซนส์นะครับผมถูกทุกงวดเลยนะครับแต่งวดเมื่อกี้บอกแต่คนอื่นตัวเองไม่ได้ซื้อนะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟัง เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ